สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามาเล่ากิจกรรมของพี่น้องอสมตำบลสนวนของหมอชาติ มาให้กับพี่น้องอสสอสมฟังกันนะครับพี่น้องครับ ในวันประชุมประจำเดือนนะครับเราก็จะมีการสวดมนต์กันก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้ แล้วก็มาดำเนินการประชุมนะครับมีเรื่องราวที่จำเป็นสำคัญสำคัญก็จะมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟัง หรือว่ามีรายงานมีกิจกรรมต่างๆก็จะมาอธิบายให้อสมเข้าใจกันนะครับ รวมถึงมีกิจกรรมสนุกสนานเล็กๆน้อยๆนะครับมีจับ ของรางวัลที่ระลึกนะครับมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับในที่ประชุมประจำเดือน นะครับเพื่อเป็นการจูงใจและก็ให้พี่น้องอสมได้ร่วมสนุกกันนะครับให้รางวัลเฉพาะคนที่มาเท่านั้นนะครับ นะครับบางทีก็มีการตอบคำถามบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่าจับสลากนะครับเพื่อให้รางวัลจูงใจ ให้นั่งประชุมนะครับรับความรู้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ พี่น้องอสมก็จะมาประชุมกันเยอะมากเลยนะครับแต่งเครื่องแบบมานะครับแล้วก็มานั่งฟังประชุมนะครับและในวันประชุมวันนี้นะครับหมอชาติก็ได้นำเงินมาสนับสนุนให้กับอสมตำบลสนวนจำนวน ห้าพัน บาทนะครับพี่น้องครับเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่สองปีที่ผ่านมา รู้ว่าพี่น้องอสสอสมเหนื่อยช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่นะครับหมอชาติก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนครับ ในเมื่อเราเหนื่อยมาด้วยกันมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนะครับหมอชาติก็ สนับสนุนเงินให้กับพี่น้องอสมนะครับ เลยนำเงินให้กับชมรมจำนวน ห้าพัน บาทนะครับให้พี่น้องอสมไป จะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เข้าเป็นกองกลางนะครับ ให้ทางชมรมอสมตำบลเพื่อไปดำเนินกิจกรรมเพื่อเป็นส่วนรวมนะครับในครั้นที่ว่าจะมาหารเฉลี่ยกันก็คงจะไม่ได้คนละกี่บาทแล้วครับ สู้เอาไว้กองกลางแล้วไว้ทำประโยชน์ส่วนรวมดีกว่านะครับพี่น้องจะไป มีกิจกรรมหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการเลยแล้วกันนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทุกคนเลยครับทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ดูแลกันนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะขาดอสมไม่ได้นะครับอสมก็จะขาดเจ้าหน้าที่ไม่ได้เพราะเราต้องพึ่งพากันนะครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับพี่น้องครับก็ดูแลกันไปนะครับทั้งเจ้าหน้าที่และก็อสมนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ รับรองครับโควิด ก็จะแพ้เราอย่างแน่นอนนะครับถ้าเราสู้ไปด้วยกันไม่ท้อนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ